สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิลล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง ไอแมน คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะนี่ ช่างอาร์มลงแว็ก เอาให้เงาเงาเงาหล่อๆ เนี่ยนะ ลงแว็กเสร็จทำไงต่อช่างอาร์ม
เดินหนีครับ
เดินหนีเลยใช่ไหม มันมันกวนตีนอ่ะจริงๆทั้งวันใช่ไหมทั้งวันทั้งคืน เอาเป่า เนี่ย คันนี้ทำพวกของเหลวนะแล้วก็ล้างท่อร่วมนะครับ เป็นรถขนส่งนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนคันนี้นี่ ท่อร่วมอีกแล้วนะ ล้างท่อร่วมแล้วก็เปลี่ยนเก็บรั่วฝาวาล์วเนี่ยนะ นี่ พอดีเห็นช่างอาร์มใช้หัวเป่าลม เนี่ยนะหัวเป่าลมเนี่ย เป่าพ่นพวกเนี้ย เลยอยากจะมาเตือนกัน อย่าไปใช้หัวเป่าลม ผิดที่ผิดทางอาจจะทำให้ ได้รับอันตรายหรือว่าจนกระทั่งถึงชีวิตได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเตือนกันว่าอย่าไปใช้หัวเป่าลมกับชิ้นส่วนจุดไหนควรจะทำยังไงถึงจะถูกต้องนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ นี่คันนี้วีโก้นะครับมายกคลัตช์ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่พอดีเมื่อกี้ เห็นช่างอาร์มเป่าเป่าลมเนาะ เป่าลมทำความสะอาดห้องเครื่อง ก็เลยอยากจะมาเตือนนะครับ เคยมีช่าง ที่ผ่านๆตานะ ช่างรู้สึกจะอยู่ในกลุ่มของผมนี่แหละเอาหัวเป่าลมไปเป่าจุดเนี้ย แล้วแอดมิดโรงพยาบาลเป็นเดือน จุดไหนรู้ไหม นี่ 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 พวกขี้เกลือเนี่ยนะออกเป็นสีฟ้าๆสีเขียวๆเนี่ย ตรงไอ้ขั้วแบตเตอรี่เนี่ยให้ระวังให้ดีนะครับ อันตรายมากๆห้ามเอาลมเป่าและสูดดมเข้าไปในจมูก เป็นเด็ดขาดเลยเนี่ยไอ้พวกขาวๆพวกเนี้ยเนี่ยตัวดีนะครับ ต้องระวังระวังมากๆมันมีวิธีการทำความสะอาดของเขาอยู่นะครับ วิธีความทำความสะอาดแล้วก็ป้องกันการขึ้นของไอ้ขี้เกลือเขียวๆพวกเนี้ย นะถ้าเกิดว่าคันไหนที่ใช้แบตน้ำ มักจะมีพวกเนี้ยเกิดขึ้นให้ระวังดีๆถูกมือถูกแขนคันมันกัดนะครับถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไป ทางเดินหายใจเนี่ยเราจะ เขาเรียก เสียหายอะ หมอจับแอดมิดโรงพยาบาลรู้สึกจะเป็นเดือนเลยนะเดือนหนึ่งหรือสามอาทิตย์เนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่าเคสนี้เกิดขึ้นนานแล้วก็คือแกเปิดห้องเครื่องของลูกค้าขึ้นมาแล้ว แบบ ใจดีไงอยากเห็นแบบเอ้ยรถลูกค้าสะอาดสะอาดแกเอาหัวเป่าลมเป่าเลยเป่าฟู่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 เนี่ย ไอเนี่ยไอพวกเนี้ยมันฟุ้งเข้าจมูกมันยังไม่ออกฤทธิ์ทันทีหรอก มันผ่านผ่านไปสักประมาณชั่วโมงนึงเลือดกำเดาเริ่มไหล เริ่มไหลไม่หยุดแล้วก็แสบโพรงจมูกนะครับแล้วก็ในที่สุดก็ไปแอดมิดเพราะว่าทางเดินหายใจเนี่ยเกิดอาการอักเสบเพราะว่า พวก เนี่ยขี้เกลือเขียวๆเนี่ยมันเข้าไปกัดอันตรายมากๆถึงชีวิตนะ ต้องระวังดีๆมาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำความสะอาดว่าถ้าเกิดรถเป็นขี้เกลือเนี่ยทำความสะอาดยังไงแล้วป้องกันการขึ้นขี้เกลือเนี่ยทำยังไงบ้าง
A few minutes later.
วิธีทำความสะอาด ถ้าไม่ให้เอาลมเป่าทำยังไงนี่ น้ำอันนี้น้ำเดือดนะน้ำร้อนๆเลย ร้อนจีเลยนะครับเอาเทราดไปเลยอ้าวช่างหมูเท เห็นไหม เนี่ย มันจะไปกัดเอาพวก ขี้เกลือต่างๆเนี่ยออกหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเอาเทฝั่งนี้ด้วย เทให้หมดเลย เราเทไปเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปเกิดความเสียหายกับรถนะครับ รถไม่เป็นไรหรอกน้ำร้อนแค่นี้ เนี่ยฝั่งเนี้ยโคตรเยอะเลย เนี่ยเห็นไหมออกแล้ว ง่ายๆไม่ต้องไปเป่า นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอหมดอย่างนี้แล้วนะถ้ามันหมดแล้วเนี่ย เอาลมเบาๆเป่าแล้วก็ใช้จระบีนะครับทาที่ขั้วแบต ทาทาลูบๆไว้ จระบีเนี่ยมันจะไปช่วยเคลือบไม่ให้เกิดขี้เกลือนะเอาลมลมเบาๆมาเป่าสิหมู เป่าทำความสะอาดหน่อย เป่าเลยอ่าโอเค เนี่ย เนี่ยให้ระวัง อันตรายมากๆนะครับ อ่าโอเคทีนี้เอาจระบีป้ายเลย นี่วิธีการดูแลรักษาขั้วแบตเตอรี่นี่นะ นี่ เห็นไหม เอาเอาจระบีลูบไว้ แค่นี้เองนะครับ แบตขั้วแบตเราก็จะไม่เสียหายด้วยเพราะว่าถ้าเกิดขี้เกลือมันกินไปมากๆเนี่ยขั้วแบตมันจะกิ่ว บางทีสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าขั้วแบตหลวม วิธีการเช็คขั้วแบตหลวมไม่หลวมเช็คยังไงช่างหมู เนี่ยจับโยกอย่างนี้เลยจับโยกแรงๆขั้วลบล่ะ เนี่ยเห็นไหมเช็คอย่างนี้ว่าหลวมหรือไม่หลวม นี่เรียบร้อย วิธีการดูแลรักษาง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องไปเอาลมเอาอะไรเป่านะอันตรายนะต้องย้ำเลยห้ามเอาลมเป่าพวกขี้เกลือตรงนี้เด็ดขาดนะครับ อันตรายมากๆเคยมีแล้ว ประสบการณ์เคยมีเห็นเพื่อนช่างเนี่ยนะเอาลมไปเป่า แล้วฝุ่นขี้เกลือเนี่ยมันปลิวเข้าจมูกหายใจเข้าไปทางเดินหายใจอักเสบนะครับอันตรายที่สุดต้องระวัง นี่นะข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ แบตเตอรี่เป็นแบตแห้งนะครับ เห็นไหม มันจะไม่มีขี้เกลือเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหม สะอาดปิ๊งเลยนะครับ เพราะว่าเวลา มันร้อนเนี่ยอย่างอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันเป็นเขาเรียกว่า low maintenance มันก็จะมีรูรูอยู่ใต้เนี่ยถ้าเราแกะซีลออกตรงเนี้ยนะแกะซีลออกก็จะเห็นเป็นรูแต่ละเซลล์ เป็น low maintenance มันจะไม่ค่อยคายไอ้พวก น้ำกรดออกมาน้ำกรดพอมันมาทำปฏิกิริยากับพวกโลหะเนี่ยนะบางทีมาหยดใส่พวกตัวถังอะไรก็ผุไปหมดนะครับ ถ้าใช้เป็น low maintenance หรือแบตแห้งเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องที่ว่าคายไอน้ำกรดคายน้ำกรดออกมาอะไรเงี้ยมันจะปลอดภัยกว่านะครับใช้ง่ายกว่า พวกแบตเตอรี่แห้งเนี่ยไอเราก็เรียกแห้งเรียกแห้งกันมาตลอดชีวิตนี่แหละแต่ว่ามันเป็น low maintenance นะครับก็คือมันจะไม่มีเห็นไหม ขั้วขี้เกลือไม่มีเลยสะอาดนะครับไม่อันตรายด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ห้ามเด็ดขาด ห้ามมาจุดไฟ จุดไฟแช็กไม่ไม่ว่าเป็นไอ้พวกสะเก็ดไฟเชื่อมอะไรเงี้ยโดนแบตเตอรี่ไม่ได้ระเบิดทันทีนะครับเพราะว่ามีแก๊สที่ไวไฟมากๆนะครับ
A few moments later.
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งนะอยากจะเล่าให้ฟัง ผมเคยโดนน้ำกรด เนี่ยน้ำกรดแบตเตอรี่เนี่ยเข้าตานะครับ อันตรายมากๆถ้าเกิดว่าสมมุตินะอุบัติเหตุจริงๆมันเข้าตามันกระเด็นเข้าตาอะไรเงี้ย ให้เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าๆเนี่ยน้ำใส่ยางก็ได้หรือน้ำดื่มก็ได้ ล้างตานะครับล้างตาให้เยอะที่สุดนะล้างจนมันหายแสบอ่ะมันจะแสบมากแสบยิ่งกว่าพริกเข้าตาอีกนะ พอล้างเสร็จปุ๊บก็ ไปหาหมอนะครับให้คุณหมอตรวจมันจะเป็นเยื่อตาแบบลอกๆออกมาเลยนะ ไม่ต้องตกใจมันเป็นเป็นทุกคนน่ะถ้าเกิดว่าโดนน้ำกรดเข้าตาน้ำกรดเข้มข้นเลยนะตอนนั้นผมเคยโดนอยู่ประมาณสองครั้งนะครับอันตรายมากๆไอ้น้ำกรดแบตเตอรี่เนี่ยนะ เคยเข้าตา อันตรายเอาน้ำเปล่าอะล้างล้างให้สะอาดแล้วก็ไปหาหมอรีบไปหาหมอนะครับ ตั้งสติดีๆนะ ก็วันนี้สั้นๆมีคลิปสั้นๆมาเตือนกันเรื่อง ขั้วแบตนะอย่าไปเอาลมเป่านะครับ ให้ใช้น้ำร้อนเนี่ยเทราดจะทำความสะอาดง่ายกว่าห้ามใช้ลมเป่าเด็ดขาดถ้าเกิดว่ามันฟุ้งไปเนี่ยเข้าจมูกมันจะทำให้ทางเดินหายใจเราเนี่ย อักเสบนะ อันตรายถึงชีวิตถ้ามันเข้าปอดเข้าอะไรไปเงี้ยนะครับ อันตรายมากๆ โอเค กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดกระดิ่งไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อม เป็นวิธีการซ่อมแปลกๆ เป็นการรีวิวเครื่องมือ หรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์ เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆ นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ